สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดียามทิ้งเที่ยงบ่ายๆพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแพงกะมาเผากะ ถาบ่าวแสงพี่น้องสิไปป่านคันพายคันพายขาด นี่ก็สิไปป่านคันพายกับบ่าวแสง บ่าวแสงยังกินข้าวอยู่พี่น้องบ่าวแพงก็เลย ลงมาเผากะถาเพิ่น นี่ก็ สิมีเรื่องมาเล่านั่นแหละพี่น้องเรื่อง ทั้งสาวพรนั่นแหละเนาะมีกับ เอฟ ซี หลายคนก็ถามเขามา ว่าให้ไปเยี่ยมไปยามสาวพรแหน่บางคนเพิ่นก็ว่า ทางบ่าวแพงและก็ทีมงาน มีผลประโยชน์ ในการสร้างบ้านสาวพร คนเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็สิอธิบายให้ฟังตรงนี้เลย ว่าผลประโยชน์บ่มีทั้งสิ้น เรื่องผลประโยชน์เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเพิ่นระบุมาให้เฮ็ดหยังแหน่หยังแหน่เนาะพี่น้องบ่าวแพงก็ต้องทำตามเพิ่น อย่างเช่นให้ไปจ่ายค่ากระเบื้องค่าปูน เท่านี้เท่านี้เป๊ะๆทุกอย่างเลยพี่น้องถ้าเพิ่นระบุมาว่า ให้บ่าวแพงเพื่อเป็นกำลังใจ หนึ่งพัน บาทบ่าวแพงจังได้เด้อหรือว่า สองพัน บาท เรื่องนั้นบ่าวแพงบ่คิดอยู่ในหัวอยู่แล้วพี่น้องเรื่องเงินเรื่องคำเพราะว่า ตั้งใจซอยตั้งแต่แรกๆซอยกัน สาวแพงป้าเมา อย่างเช่นป้าเมาสาวแพง ก็มีคุณทางคุณแม่ละไม้เพิ่นก็ ซอยเรื่องเป็นโครงหลังคา โครงหลังคาเฮ็ดหลังคากับเคยเฒ่าบ่าวแพงก็ไปเฮ็ดเนาะ แล้วก็จบสิ้นของเคสของสาวแพงเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้หย่าทางสาวแพงก็ได้ ต่อมาก็เป็นเคสของบ่าวแพงมีคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เพิ่นก็ซอยเข้ามา เรื่อง ระเบียงหนาปูกระเบื้อง บานประตูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสั่งมาเท่านั้นเท่านี้ต้องเป๊ะทุกอย่างเพราะว่า เพิ่นโอนเงินมาก็ให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยกับของที่สั่งไป บ่าวแพงก็อธิบายผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็เขียนมาเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นสิบอกบ่าวแพง เงินส่วนนี้ไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ เป๊ะเบิดทุกอย่างพี่น้องบางคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ ว่าทีมงานมีผลประโยชน์บ่มีดอกพี่น้อง ที่ผ่านมาช่วยด้วยใจ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางบ่าวแพงก็จั่งได้ ป้าเมาสาวแพงคือกันถ้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ระบุมาว่าบ่ให้ให้ไปให้สาวพร ทางทีมงานก็ต้องเอาไปให้และก็ตามที่เพิ่นสั่งทุกอย่างพี่น้องเพราะว่าคนเฮา เฮ็ดนอกแผนบ่ได้พี่น้องก่อนสิเฮ็ดเฮาต้องวางแผนกันถ้าเฮ็ดนอกแผนนี่มันสิเลยเถิด ทุกอย่างบานปลายเนาะพี่น้อง มันต้องอยู่ในกรอบแล้วก็เฮ็ดในแผนเพราะว่ามันสิได้ตรงเป๊ะ เป็นไปตามขั้นตอน ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะบ่าวแพง เรื่องผลประโยชน์บ่อยู่ที่ บ่อยู่ในหัวบ่าวแพงอยู่แล้วพี่น้อง ช่วยด้วยใจ บ่าวแพงไปไปมาๆก็คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ถ้าผู้ใหญ่มาช่วยมาบ่าวแพงก็ต้องไปช่วยมายามใดบ่าวแพงก็ ไปมอบให้หรือว่าเป็นสะพานบุญให้ บ่าวแพงก็ยินดีเสมอเนาะที่สิเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคน ก็บ่าวแพงก็สิขออธิบายหน่อยหนึ่งเนาะหลายคนอาจสิบ่เข้าใจ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ให้พี่น้องถ้าเพิ่นบ่ให้มาเฮาก็บ่มีสิทธิ์หยังไปทวงเพิ่นหรือว่าไปว่าให้เพิ่น มันคือหน้าที่อยู่แล้วพี่น้องเพิ่นให้ด้วยความเมตตาหรือว่าด้วยความสงสารก็แล้วแต่เนาะเพิ่นให้มาก็คือ ได้ถ้าเพิ่นบ่ให้มา หรือว่าเพิ่นก็ อยากเลิกก็เลิกได้เนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นช่วยมาบางเทื่อก็เพิ่นก็อยากโจะก็มี เฮาก็ บ่มีสิทธิ์หยังไปทวงเพิ่นให้ส่ำใดสำหรับบ่าวแพงได้มาส่ำนี้ อย่างเช่นเรือนบ่าวแพงนี่ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีช่วย ทั้งแม่ละไม้เนาะช่วยเรื่องบานประตูเอื้อยอำพร ทั้งคุณพ่อสุเนศก็ช่วยเรื่องปูกระเบื้อง บ่าวแพงก็สาธุพี่น้องได้ส่ำนี้บ่าวแพงก็ดีใจแหละเพิ่นช่วยมา ก็เฮาบ่มีสิทธิ์ไปทวงหยังนำเพิ่น ว่าเพิ่นให้ด้วยความสงสารหรือว่าด้วยความเมตตา หรือว่าด้วยความรัก ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นให้มาส่ำนี้สำหรับบ่าวแพงนะดีใจสุดๆพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ให้เฮาก็สิไปทวงก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจ เพิ่นเป็นคนให้เพิ่นเพิ่นอยากให้ยามใดเพิ่นก็ให้เพิ่นบ่อยากให้ยามใดก็มันเป็นเรื่องของเพิ่นผู้ใหญ่ก็ได้ นี่ก็ อธิบายให้เข้าใจตรงกันเด้อเบิดทุกๆคน สำหรับบ่าวแพงเห็นหมู่เพื่อนได้ดี บ่าวแพงก็ดีใจ ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง ที่ผ่านมาก็คือพี่น้องเห็น มีมายามใดบ่าวแพงก็ไปหา ช่วงนี้ก็เข้าใจตรงกันเนาะ หน้าหน้าบ่าวแพงก็ยากพี่น้อง อย่างเช่นถ้าบ่าวแพง ปากาปลามุ้งไปหันไปนี่บ่มีผู้มาเผาแทนไก่กินงัวเขามาผ่าได้พี่น้อง ก็ ผิดพลาดประการใดทางบ่าวแพงขอโทษขออภัยไปทาง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อให้เข้าใจตรงกันแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเนาะ มีมาบ่าวแพงก็ช่วยไป ได้เบิดพี่น้องบ่าวแพงนะ ผู้ใหญ่เพิ่นสิให้ไปช่วยทางใดมีผู้เมตตาครอบครัวนั้นครอบครัวนี้บ่าวแพงก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ผู้ใหญ่คือเพิ่นเป็นคนให้เฮาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาแทนที่เฮาสิดีใจสิ่งที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาด้วยความรักด้วยความเมตตาแล้วก็ด้วยความสงสารก็แม่นพี่น้อง ได้ส่ำใดเพิ่นให้ส่ำนั้นบ่าวแพงก็ดีใจสุดๆสำหรับบ่าวแพงเนาะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นถ้าเพิ่นบ่ให้มาเฮาก็หาเอาเอง เนาะพี่น้องเติมใส่บางเทื่อก็ เฮานี่แหละพี่น้องคือเฮาเป็นเจ้าของเรือนเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่นำเฮาดอกพี่น้อง บ้านเรือนเฮาเองแทนที่เฮาสิดีใจและก็ภูมิใจที่มีผู้ใหญ่ช่วยเข้ามา เพิ่นเฮ็ดนำเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่นำพี่น้อง บ่ได้มาอยู่นำเฮาแต่เพิ่นก็ให้ด้วยความรักด้วยความเมตตา บ่าวแพงนี่ดีใจสุดๆเลยพี่น้อง บางคนอาจสิบ่เข้าใจว่ามีผลประโยชน์จั่งซั้นจั่งซี้บ่าวแพงก็ขอตอบตรงๆเด้อพี่น้องบ่มีหยังเลยเนาะ เพิ่นระบุมาเรียบร้อย สิเอาหยังได้พี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นมีรายการมาเนาะของเพิ่นสิช่วยไผเพิ่นก็ต้องสั่งให้ให้ผู้นั้นเท่านั้นเท่านี้บ่าวแพงก็ต้อง จดไปในรายการแล้วก็ทำตามเพิ่นสั่งทุกอย่าง ของก็เพิ่นสั่งมาให้ซื้ออันนั้นอันนี้อย่างเช่นซื้อปูน เท่านั้นเท่านี้สอบก็ต้องเอาเป๊ะๆตามที่เพิ่นสั่งถ้าเอาเกินงบประมาณ ก็คือว่าพี่น้องบานปลายอหลี บ่าวแพงก็บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามทางสาวพรพี่น้อง หวังว่าคงเข้าใจเนาะหน้าไร่หน้านา บ่าวแพงก็ตอนแล้งแล้งกับพี่น้องคงเห็นบ่าวแพงก็เที่ยวไปตลอดบ่ได้ขาด เที่ยวไปเยี่ยมเที่ยวไปอัปเดตบ้านสาวพรอยู่ ให้เข้าใจตรงกัน นี่ก็สิลงไปป่านพายพี่น้อง คันพายบ่าวแพงก็ขาด ขาดมาตั้งแต่ปีกายนี่แหละพี่น้องยังบ่ได้ป่าน <laughs> บ่มีคนป่าน ปีนี้บ่าวแพงสิลงมาป่าน รอบ่าวแสงพี่น้องเพราะว่าพายขาดก็ เวลามันแล้งมากก็พอได้แก้พี่น้องสูบน้ำขึ้นมาใส่ข้าวใส่ตะกร้าได้ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้อง รอบ่าวแสงเดี๋ยวนี้บ่าวแสงกินข้าวอยู่ต้องเฮ็ดสองคนเลยพี่น้องซอยกัน นี่พี่น้องขาดปองบากใหญ่เลย คันพายบ่าวแพงก็ได้ บ่าวแสงยังบ่ลงมาพี่น้อง บ่าวแพงก็สิเฮ็ดก่อน โอ้โต ปอบกระนักอหลีพี่น้องเอ้ย ปอกบ่เขาลอกพี่น้อง ขาดใหญ่เลยพี่น้อง เบิดดินอยู่หลายหลดพี่น้องเอ้ย ก็สิขาดปวกพี่น้องเป็นปวกเป็นพ่นปวก เป็นพ่นปวกมันก็เลยขาดปวกลาย เด้อมาป่านซอยบ่าวแพงเนี่ยเด้อเบิดสุคนเลย ขาดคักขาดแน่ขนาด และคือบ่าวแพงเว้านั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพงบ่มีหยังหลาย กะสิอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนำกัน ทั้งบ่าวแพงนี่ ยินดีเสมอ สำหรับ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีผู้ใหญ่ซอยมา บ่าวแพงกะ ซอย ทั้งบ่าวแพงนี่เป็นได้แค่สะพานบุญเลยกะเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้อง ครอบครัวบ่าวแพงกะหาเช้ากินค่ำคือกันกะซอยหยังกะ คือสิบ่ได้หลายพี่น้องถ้าซอยเป็นเหือเป็นแห้งสิได้อยู่ ถ้าซอยเรื่องเงินเรื่องทองนี่บ่าวแพงกะ บ่ได้คือกันพี่น้องหาเช้ากินค่ำเนาะ ต้องขุดออกก่อนพี่น้อง ขุดขุดออกก่อน โอ้ยขาดใหญ่ขนาดเลย ฮ้อนพี่น้องฮ้อน โอ้ยบ่ไหวพี่น้องแดดแดดแดดพักก่อนพักก่อน ขาดใหญ่พี่น้องพายบ่อเพลงกันนะ กะบ่แพงกะหวังว่าทุกคนสิเข้าใจตรงกันเนาะคนอย่างบ่แพงบ่มักมีเรื่องบ่อยากมีปัญหาอยู่แล้วพี่น้อง มีหยังกะเว้าตรงๆโลดบ่แพง ฮ้อนฮ้อน บ่าวแสงกับบ่มาจักเถื่อพี่น้องเอ้ย รอดนแล้วได้นี่จน เวลาสิสมมาพาควรแหละ เอามาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม คือจังว่านั่นแหละพี่น้องคือบ่าวแพงอธิบายไปนั่นแหละ บางคนเพิ่นอาจสิเข้าใจผิดว่าเป็นหยังทีมงาน มีผลประโยชน์หยังบ่ บ่มีผลประโยชน์ทั้งสิ้นพี่น้อง มีผู้ใหญ่ซอยมาบ่าวแพงก็พร้อมสิไป ซอยเหลือเสมอ ถ้าบ่มีผู้ใหญ่มากก็ช่วงนี้ช่วงหน้าหน้าคือพี่น้องเห็นบ่ค่อยไปมาหาสู่ ปานใดสำหรับสาวแพงป้าเมานี่ บ้านใกล้กันพี่น้อง เฮือนใกล้กันจะลัดไปจะลัดมา สาวพรเพิ่นสิอยู่ห่างหมู่แน่ กะมาฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่สบายดีสบายดี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ